Earth Sakura Film. Like, subscribe, notifications.
Earth Sakura Film วันนี้ จะพาทุกคนมาเล่นเกม Yandere Simulator เวอร์ชั่นปลอมนะครับทุกคน อ่าภารกิจครั้งที่แล้วนี่คือ เราจะพยายามกำจัด โอซนะแล้วก็ไรบะใช่ไหมเออไรบารุเนี่ย แต่วันนี้นะครับ เราแค่จะมากำจัดแค่ไรบารุเท่านั้นครับทุกคน โอเค แต่เราจะลากไรบารุเนี่ยไปไว้ที่เตาเผาเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน อ่ะบอกให้เขา follow me ตามเรามานะครับทุกคน
เอ่มไรบะตามฉันมาหน่อยสิ
โอ้ยเธอ มีอะไรก็คุยกันมาตรงๆสิโอเคเพื่อถนอมน้ำใจนะอ่ะฉันไปเป็นเพื่อนเธอก็ได้ เออแต่ก็มีข้อแม้นะว่าอย่าแอบเซ็กหยอกฉันล่ะ
อ่ะ ไม่ใช่แล้วไปเร็ว เหมือนมันจะ ลำบากนะครับทุกคนถ้าเกิดว่ามันมาเนี่ย โอเค แต่ว่าเออหยิบอาวุธไปด้วยสักอันหนึ่งดีกว่า เอาเป็น เคียวก็แล้วกันนะครับทุกคน มันจะเปิดเผยเกินไปไหมถ้าเราหยิบไปแบบนี้
เธอตามฉันมาก็แล้วกันนะ
อืมก็เปิดเผยเกิน รอจนกว่าไรบารุจะมานะครับทุกคน เสียดายมันไม่มันไม่มีปุ่ม carry เหมือนในเกมซากุระอ่ะทุกคน ถ้ามันมีปุ่ม carry นี่คือมันจะอุ้มไปง่ายกว่านะครับทุกคน อันนี้คือ พยายามที่จะ จัดการให้มันใกล้ที่สุดแล้วนะครับทุกคน มาโอเคมาตามมา ให้อีลอนตามมาเลยครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวลากลอนไปที่หน้าเตาเผานะ เกมก็จะมีอาการบั๊กๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งก็อย่าโกรธกันนะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะครับทุกคนเซียมไต่นะครับทุกคน ส่วนโอซนะนี่เราก็ปล่อยหล่อนไปก่อนนะ วันนี้ฉันจะไม่ฆ่าหล่อนหนึ่งวันแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ ถ้างั้น เราก็มาจัดการโอซนะกันเลยดีกว่าครับทุกคน อืม มันจะมีคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยเด็ก จัดการแบบ ป่าเถื่อนมากวิธีนี้ วิธีนี้คือมันแบบว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คืออุ้มแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับทุกคน เกมยุคเก่าๆนี่คือ โอเค เหมือนอาคาเนะจะไม่เห็นนะครับทุกคน ภารกิจมันถือว่าสำเร็จหรือเปล่าวะ เออ ก็ถือว่าสำเร็จกึ่งเฟลอะเนาะ โอเคครับ ภารกิจในการกำจัดไรบะก็สำเร็จนะครับทุกคน ไรบารุนะ โอเคครับ คลิปในวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า พบกัน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม